ศาลได้นัดคุณแพทองธารนะคะให้ส่งคำแถลงปิดคดีเพื่อที่จะรอฟังคำวินิจฉัยในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะก็เดินหน้าไปนะคะวันนี้ก็ศาลให้ส่งคำชี้แจงนะคะซึ่งเ, เมื่อเช้านี้นะคะก็มีคุณหมอมิ้งนะคะมาให้ข้อมูลกับสื่อนะคะว่ากำลังเร่งรีบในการทำคำชี้แจง ส่งภายในวันนี้แหละนะคะแล้วก็ส่วนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า คุณแพทองธารจะไปหรือไม่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าชัดเจนใดๆว่าเธอจะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อฟังคำวินิจฉัยหรือไม่อย่างไรแต่มันมีประเด็นแวดล้อมนะคะในวันที่คุณแพทองธาร วันที่มีการไต่สวนพยานนะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มี สองปากมีคุณแพทองธารด้วยแล้วก็มีคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ด้วยซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เรารายงานไปว่าไม่ได้มีการถ่ายทอดบรรยากาศของภาพและเสียงนะคะออกมาเพราะว่าศาลมีคำสั่งแต่มันมีแค่ช่วงน่าจะเป็นช่วงตอนเริ่มต้นหรือเปล่าที่มีการเปิดเผย ภาพแล้วก็คลิปออกมาเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาคุณผู้ชมมันเป็นประเด็นที่คนเถียงกันอยู่หลายวันเลยนะเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ คุณแพทองธารเนี่ยก็ ลุกขึ้นมานะคะก็ชี้แจงอะไรไปตามกระบวนการนั่นแหละแล้ว ศาลเนี่ยก็สั่งให้คุณแพทองธารนั่ง ทีนี้ในคลิปที่มันออกมาเนี่ย มีการเผยแพร่ว่าศาลพูดว่า นั่งลงลูกโอ้ปรากฏว่า ปรากฏว่าคนในโลกออนไลน์เนี่ย เดือดดาลกันใหญ่เลยนะคะว่าโอ้ทำไมศาลถึงทำแบบนี้ทำไมดูมีความเอ็นดูเป็นพิเศษ กับคุณแพทองธารมันเหมาะสมมันเหมาะควรหรือไม่เถียงกันอยู่แบบ พักใหญ่เลยนะ เป็นวันสองวันอยู่เหมือนกัน พอตอนหลังเนี่ยถึงมีคนมา เออบอกว่าตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆแล้วลองฟังใหม่ว่าศาลพูดว่าอะไร สรุปแล้วศาลไม่ได้พูดว่านั่งลงลูกศาลพูดว่านั่งลงครับ แปลว่าอะไรแปลว่ามีคนตัดต่อบิดเบือนให้ร้ายศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ วันนี้ค่ะ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีการสั่งดำเนินการเอาผิดกับคนที่ตัดต่อคลิปนี้ค่ะเพราะว่ามันทำให้ศาลเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะคะทีนี้วันนี้นะคะในเอกสารข่าวของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้พูดถึงเรื่องของการเผยแพร่คลิปและข่าวในสื่อหลายช่องทางอันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนของศาลในอันที่จะสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยอ้างว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง พูดกับคุณแพทองธารซึ่งเป็นผู้ถูกร้องว่านั่งลงลูกซึ่งความจริงท่านพูดว่านั่งลงครับ การเผยแพร่และบิดเบือนดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็คือผิดพรบคอมนะคะและก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องและเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลด้วยค่ะเพราะฉะนั้นสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการทางกฎหมายแก่บุคคลที่กระทำการบิดเบือนและเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อไปอ่ะ เตรียมตัวให้ดีใคร ใครเป็นต้นตอของการทำคลิปนี้แล้วก็สร้างความปั่นป่วนแตกแยกให้เกิดขึ้นและมันเหมือนเป็นการดิสเครดิตศาลด้วยนะคะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลด้วยเข้าข่ายผิดพรบคอมด้วยก็เตรียมรับหมายศาลเอาไว้เลยนะคะส่วน ไม่รู้มีใครไปแชร์หรือเปล่านะเออนะคะเพราะฉะนั้นใครได้คลิปอันนี้มาเนี่ยไม่ต้องแชร์ต่อนะคะลบทิ้งไปได้เลยนะคะเพราะว่านี่เป็นการบิดเบือนศาลไม่ได้พูดแบบนั้น